คุณผู้ชมคะไปดูในเรื่องของผู้ประกันตนนะคะในระบบประกันสังคมมาตรา
ค่ะ
33 ค่ะ จะบอกว่าที่ผ่านมานะคะมีการให้ความสนใจสำหรับการเข้าร่วมโครงการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตน ตอนนี้นะคะสนใจไปแล้วกว่า 6,000 รายค่ะ นายฉัตรชัยศิริไลค่ะกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอส.นะคะได้เปิดเผยว่าตามที่สำนักงานประกันสังคมแล้วก็ธอส.เนี่ยได้ร่วมกันจัดกิจกรรมโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตนภายใต้กรอบวงเงินสินเชื่อ 30,000 ล้านบาทเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายในการผ่อนชำระเงินงวดที่อยู่อาศัยให้กับผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา 33 ที่จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 6 เดือนสามารถใช้สิทธิ์ในการไถ่ถอนจำนองที่ดินพร้อมกับอาคารหรือว่าห้องชุดจากสถาบันการเงินอื่นรวมไปถึงเป็นการเพื่อลดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อที่อยู่อาศัยในบัญชีของผู้กู้ที่กู้อยู่กับธอส.วงเงินให้กู้นะคะสูงสุดวงเงินจำนวนคงต้นเนี่ยไม่เกิน 2 ล้านบาทโดยเปิดให้ขอรับรหัสผ่านนะคะผ่านทางแอปพลิเคชัน GSB All นะคะได้ตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคมเป็นต้นไปค่ะ
ค่ะก็ตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคมในช่วงของเวลา 16 นาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ หลังจากที่เริ่มเปิดรหัสเพียง 3 ชั่วโมงเท่านั้นแหละคุณผู้ชม พบว่ามีผู้จำนวนผู้ประกันตนเนี่ยนะกดรับรหัสกว่า 6,530 รายด้วยกัน คิดเป็นวงเงินสินเชื่อรวมสูงสุดถึงกว่า 13,000 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ผู้ประกันตนเองก็สามารถนำรหัสที่ได้รับพร้อมกับหนังสือรับรองสถานะความเป็นผู้ประกันตนมาตราที่ 33 นะคะ พร้อมกับเอกสารส่วนตัว เอกสารแสดงรายได้ แล้วก็เอกสารแสดงหลักประกันที่อยู่อาศัยจดจำนองกับธนาคาร มายื่นกู้กับธอส.ได้นะคะ ทั่วประเทศเลย ก็ยาวไปเลยค่ะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ เป็นต้นไปเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะเป็นอีกหนึ่งสิทธิประโยชน์นะคะของผู้ประกันตน
ค่ะ
ในมาตรา 33 นะคะสำหรับคนที่อยากมีที่อยู่อาศัยนะคะแล้วก็ช่วงปลายปีแบบนี้ผู้ประกันตนในมาตรา 33 แล้วก็ 39 สามารถที่จะเปลี่ยนโรงพยาบาล
ใช่แล้ว
สิทธิ์ในการรักษาได้แล้วนะคะสามารถเปลี่ยนไปได้ถึงปีหน้าก็คือประมาณเดือนมีนาคม 2566
ใช่แล้วค่ะ ต้องรีบไปแจ้งก่อนเลยเนาะ
เลือกสถาน พยาบาลที่อยู่ใกล้กับเรา
ค่ะ
บางทีมีการย้ายที่อยู่อาศัยอะไรแบบนี้นะคะก็เลือกที่สอดคล้องกับที่เราสามารถไปใช้บริการได้อย่างสะดวกด้วยค่ะ